สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง3ชาติ Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอน ต่อไฟ DC นะครับผมเวฟ100นะครับผม สำหรับการใช้ไฟหน้าครับผม ว่าจะเป็นหลอด LED นะครับผมที่ต้องการ ไฟที่นิ่งๆนะครับผม หรือ เวลาชะลอรถเนี้ย ไฟแบบหรี่แทบจะไม่เห็นทางนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับรถผมก็ต่อไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ควบคุมผ่านสวิตช์ได้เลยนะครับผม เปิดปิดไฟสูงได้ปกตินะครับผม สำหรับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์3 step นะครับผม นี่นะครับผมวิธีการ ต่อนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ หาสายจากสวิตช์นะครับ นี่นะครับสายเส้นสีเหลืองนะครับผม ก็ดึงมาเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นไฟ AC นะผมของรถนะผมก็ตัดไปเลยนะครับผมตัดแล้วก็เอาเทปพันๆไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้การ ไปแตะโดนตัวโครงผมจะมีปัญหากับระบบไฟ แล้วก็สายเส้นนี้ผม ดึงไฟมาจากสวิตช์กุญแจนะครับผม โอเคแล้วก็มาตัดแล้วก็มาต่อใหม่เลยนะครับผม ระบบไฟก็ใช้ได้ปกตินะครับผม ไฟเลี้ยวก็ออกครบนะครับ เนี่ยออกปกตินะครับผมไฟเบรกก็ยัง ปกตินะครับผมไฟเบรก โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่แบบ หาวิธี เขาต่อกันยังไงผมก็ยังหานะครับผมว่า คำทางก็เจอแบบนี้ครับผม ทีแรกผมก็ ต่อจาก เส้นนี้นะครับผม แล้วก็มาดึงเข้า ปลั๊กไฟต่ำนะครับผมเปิดปุ๊บไฟก็จะติดเลยนะครับผม ก็ยังไงล่ะบางทีมันก็ไม่ได้ใช้นะตอนเช้าๆเราก็ปิดไว้ นะครับก็เลยใช้วิธีนี้แทน เข้าท่านะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ง่ายๆนะผม ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ
นี่นะครับผมในที่มืดๆก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดปุ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับผมไฟต่ำไฟสูง สว่างมากๆนะครับผม ประมาณนี้เลย ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ก็ได้นะครับผม ดับให้ดูก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ยังติดอยู่ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง นี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ